ครับ FC ทุกท่านครับที่วันนี้ก็ไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดในช่องทาง YouTube สำหรับ FC ที่เข้ามาดูคุณชัยสวิตเซอร์แลนด์ครับวันนี้คุณชัยสวิตเซอร์แลนด์ก็อยู่ที่ประเทศตุรกีครับขออนุญาตถอดรองเท้าครับเล่นแม่น้ำบ้างนะครับผมชัดเจนนะ FC นะชัดเจนนะครับผมสวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้อยู่ที่ประเทศตุรกีก็มาพักผ่อนบ้างไม่ใช่คุณชัยจะทำงานเดียวแต่คุณชัยก็ต้องทำงานไปด้วยแล้วก็พักผ่อนไปด้วยนะครับก็ยังส่งงานออนไลน์ให้ลูกหลายท่านที่อยู่ประเทศไทยและอยู่ทางโซนยุโรปนะครับวันนี้เรามีความรู้มาให้ครับ FC ครับคือเกี่ยวกับบุคคลนะครับที่มีสามีเสียชีวิตแล้ว และสามีมีทรัพย์สมบัติด้วย เช่นมีบ้านนะครับมีบ้านมีมรดกอะไรต่างๆ ที่เขามีเงินธนาคารครับแล้วจากนี้ลูกมีคนสองคนที่อยู่ต่างประเทศ แต่คำถามก็มีอยู่ว่าลูกชายลูกสาวเขาบอกว่าฉันไม่ต้องการที่จะรับมรดกฉันไม่ต้องการที่รับมรดก ฉันต้องการแค่เงินเฉยๆถามว่ามีสิทธิ์อย่างนี้ไหมได้ไม่มีปัญหาแต่ปัญหาว่าหนี้สินของพ่อเขามีประมาณ 100,000 ยูโรหนี้สินของพ่อเขามีประมาณ 100,000 ยูโรอันนี้เขาต้องรับใช้ไหมแน่นอนครับคนที่ต้องการมรดกต้องรับใช้หนี้สินจากคุณพ่อด้วยหรือพ่อของเขาภรรยารับอยู่แล้วเขาได้เงินแม่ไม้ภรรยาไม่มีสิทธิ์ต้องรับถ้าสมมติว่าภรรยาบอกฉันไม่อยากได้รับหนี้อะไรจากเขาก็ถ้าเขามีบ้านต้องดูด้วยถ้าเขามีบ้านมีรถมีทรัพย์สินเงินทองมรดกต่างๆมันคุ้มกว่าที่จะมาไม่รับผมแนะว่ามาบวกก็คูณหารว่าถ้าคุ้มกว่าแล้วเนี่ยน่าจะรับไปนะครับผมเนาะน่ารับไปบรรยากาศตอนนี้ที่ตุรกีอารันยาสวยงามชายหาดก็สวยงามมากนะครับที่นี่นะครับบุคคลที่เล่นน้ำกันเยอะแยะก็หลายๆชนชาตินะครับที่มาที่นี่ก็ซื้อทัวร์มาเหมือนผมเหมือนกันแล้วก็มาประเทศนี้ก็มาเล่นน้ำก็มีโรงแรมและอะไรต่างๆที่อยู่ที่นี่ครับเนาะ FC สำหรับนี้ก็คือว่าผมบอกว่าอย่างเดียวว่าคนที่นะครับผมรู้ว่าสามีตัวเองมีทรัพย์สมบัติหลายอย่างเยอะแยะมากมายก็สมควรที่จะรับหนี้สินไว้แต่ถ้า FC บางคนบอกว่าทรัพย์สมบัติมันไม่มีเลยมีแต่หนี้สินก็อย่าคนรับประมาณนี้อย่าคนรับประมาณนี้ครับเพราะ FC เพราะฉะนั้นผมบอกก่อนเลยว่าการที่เรารับหนี้สินเราต้องจ่ายด้วยแต่ถ้ามีเงินมากกว่าหนี้สินไม่ต้องจ่ายโอเคไหม FC ถ้าลูกชายลูกสาวเขาบอกว่าฉันต้องการเงินอย่างเดียวแต่ไม่ต้องการรับหนี้สินก็ไม่สามารถทำได้คุณก็สามารถใช้ทนายหรือใช้ทางเราก็ได้บอกว่าโอเคถ้าคุณต้องการที่จะรับเงินมรดกจากพ่อแม่เขาพ่อเขาเนี่ยก็ต้องรับหนี้สินด้วยเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้คุณต้องบอกลูกชายลูกสาวให้ 100% นะครับนี่คือเทคนิคอย่างหนึ่งสำหรับ FC ที่อยู่ประเทศไทยหรืออยู่ต่างประเทศนะครับผมมาชัดเจนวันนี้อากาศดีประมาณ38 องศานะครับ FC ทุกท่านที่เข้ามานะครับผมเนาะขอบคุณมากเลยที่เข้ามาดูไลฟ์สดวันนี้ไลฟ์สดวันแรกของทางช่องทาง YouTube ของคุณชัยสแลนนะครับผมทาง Facebook ก็จะหลายๆคนที่เห็นไปแล้วว่าเป็นไงบ้างนะครับผมนะเข้ามาดูทางช่องทาง Facebook คุณชัยมาดูเป็นไงบ้างครับตอนนี้ตุรกีที่เลบคิเบกนะครับผมเนาะ อลันยานะครับ กระโดดร่มแล้ว ต่างๆกันานาครับผมสำหรับบุคคลไหนที่ไม่เคยมาก็แนะนำว่าตุรกีเป็นประเทศที่สวยงามมากครับไม่แพ้พัทยาบ้านเราไม่แพ้ภูเก็ตบ้านเรานะครับจะบอกว่าไอ้ทางที่เขานอนกันเนี่ยคือของโรงแรมกินฟรีไม่ฟรีหรอกเราจ่ายเป็นแบบว่าเหมาแล้วก็นอนฟรีกินฟรี all inclusive ทุกอย่างสามารถที่จะดื่มได้หมดเลยนะครับผมเพราะฉะนั้น ทั้งห้องนอนห้องอะไรต่างๆมีสระว่ายน้ำมีอะไรต่างก็สามารถที่จะนะครับ FC สามารถที่จะกิน ทุกเวลาได้หมดเลยนะวันนี้ประมาณความรู้ประมาณเท่านี้นะครับสำหรับ FC ที่ติดตามคุณชัยซิแซนนะครับขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังแล้วก็สวัสดีครับ